คุณเสกโลโซนี่ ตอนเกิดเรื่องนี่ก็ไม่ได้ไปเกเรไปฆ่าไปแกงใครตุยนะครับมาเนี่ยเก็บอารมณ์ไม่อยู่นะครับก็ระบายอารมณ์พ่นข้าวหลามขึ้นฟ้าน้อยใจเพราะก็เคยช่วยงานตำรวจมาด้วยก็คงตะแบงไปนะกูไม่ยอมนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้นั่นครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าเขาน่ารักนะ
หลังจากที่ศาลฎีกาได้พิพากษาจำคุกเสกโลโซหรือนายเสกสรรสุขพิมาย 2 ปี 12 เดือน 20 วันค่ะแต่ถึงอย่างไรเนี่ยเราก็ได้เห็นกำลังใจจากแฟนๆเพลงของเสกโลโซที่เข้ามาโพสต์ข้อความส่งกำลังใจให้เสกโลโซกันเยอะในโซเชียลเลยนะคะโดยทางด้านพลตำรวจโทเรวัชค่ะก็ได้อัดคลิปถึงเสกโลโซเช่นกันนะคะโดยกล่าวว่าเสกโลโซเนี่ยเป็นศิลปินในดวงใจของคนเยอะเลยร้องเพลงเพราะเก่งด้วยตอนเกิดเรื่องก็ไม่ได้ไปฆ่าไปแกล้งใครตุยเนื่องจากเก็บอารมณ์ไม่อยู่มีปัญหาครอบครัวในตอนนั้น
พูดถึงคุณเสกโลโซใช่ไหมคุณเสกโลโซนี่ เขาเป็นศิลปิน ในดวงใจของ คนเยอะเลยนะครับแล้วก็ร้องเพลงเพราะเก่งด้วยนะเสกโลโซเนี่ยนะครับ แล้วก็ ตอนเกิดเรื่องนี่ก็ไม่ได้ไปเกเรไป ฆ่าไปแกงใครตุยนะครับมาเนี่ยเก็บอารมณ์ไม่อยู่นะครับเนื่องจากมีปัญหาในครอบครัวเขาตอนนั้นนะครับก็ระบายอารมณ์พ่นข้าวหลามขึ้นฟ้า พอตำรวจจะไปจับก็น้อยใจเพราะก็เคยช่วยงานตำรวจมาด้วย สนิทสนมกับตำรวจด้วยก็ตะแบงไปครับตามภาษาคุณเสกนะครับ ก็คงตะแบงไปนะกูไม่ยอมนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้นั่นครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าเขาน่ารักนะ มีอะไรก็คุยกันอะไรกันแต่ศาลท่านไม่ได้มองอย่างนั้นศาลท่านมองว่า ขัดขืนต่อสู้เจ้าพนักงานขณะปฏิบัติงานตามหน้าที่และพกพา มีข้าวหลามไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตพกพาไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวแล้วก็ ยิงปืนในที่สาธารณะศาลก็พิพากษาลงโทษจำคุกแต่ว่า ทางผู้บัญชาการเรือนจำก็มองว่าคุณเสกไม่ได้เกเรอะไรเข้าไป ก็เอาออกมาใช้ประโยชน์ได้เหมือนกับนักโทษนะครับนักโทษตอนนี้คุณเสกเป็นนักโทษแล้ว คุณเสกเป็นนักโทษออกมาก็ยังมา ร้องเพลงได้นะครับถ้าเป็น ไม่ใช่มาให้คุณเสกมาเปิดคอนเสิร์ตเก็บเงินเข้าตัวเองนะ อะไรที่เป็นประโยชน์ของทางราชการและทางเรือนจำเขาให้คุณเสกมาทำได้เหมือนกับเอานักโทษมาล้างท่อมากวาดถนนอะไรอย่างนั้นนะครับอยู่ในความควบคุมของผู้คุมของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับและคุณเสกเข้าไปเนี่ยเขาก็ไม่เครียดนะครับเพราะ FC เขาเยอะในนั้นน่ะ ก็คึกคักแถมเข้าไปก็ ทำให้กลุ่มนักโทษแดนเดียวกับคุณเสกเนี่ยกินดีอยู่ดีด้วยนะครับกินดีอยู่ดีด้วยนะครับมา
แต่ว่าล่าสุดค่ะ กานต์ วิภากรได้โพสต์ข้อความพร้อมแชร์คลิปของพลตำรวจโทเรวัชและระบุว่าเสกไม่ใช่อาชญากรเขาเป็นนักดนตรีนักร้องศิลปินที่มีความสามารถการที่เอาเขาไปอยู่ในเรือนจำรวมกับอาชญากรไม่เป็นผลดีกับผู้ต้องขังรายนี้เพราะเขาเป็นไบโพล่าหนักที่เห็นเขายิ้มแฮปปี้หน้าตาสดใสอยากให้ FC ไปเห็นจริงๆว่าสดใสจริงไหมยังไงก็ขอความเมตตาในเรื่องที่ท่านเรวัชพูดเนี่ยเป๊ะหมดทุกอย่างแล้วที่เราขอกับคนที่เกี่ยวข้องว่าอย่าเอาคนที่ประมาทพลั้งพลาดหรือว่ามีปัญหาชีวิตหรืออะไรพวกนี้เข้าไปอยู่รวมกับอาชญากรมันเป็นผลไม่ดีต่อหน้าตาอาจจะยิ้มภายในล่ะใครจะยิ้มไหมล่ะถ้าเป็นคุณทุกคนจะมีความสุขป่ะขอประทานโทษต่อทุกฝ่ายเขาสามารถทำอย่างอื่นได้แทนที่จะไปอยู่ในนั้นหัวใจของเด็กๆและดิฉันแย่มากแล้วค่ะตอนนี้ทั้งเรื่องทุกอย่างที่ทุกคนมาเกี่ยวข้องไม่มีจริง แต่เมื่อเร็วๆนี้นะคะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าทำเอาแฟนคลับเนี่ยต่างดีใจที่ทางเพจเรือนจำพิเศษมีนบุรีได้โพสต์คลิปขณะที่เสกเล่นกีตาร์ร้องเพลงใหม่ที่แต่งในเรือนจำกับเพลงที่ชื่อว่าฉันคือกำลังใจ ฉันคือกำลังใจกำลังใจหลังกำแพงให้ผู้ต้องขังในเรือนจำมีกำลังใจมีพลังมีความหวังในการใช้ชีวิตและมีโอกาสในสังคมต่อไป
และศรัทธาการเดินทางมา ของฉัน มาเพื่อเธอ
ขณะที่ทางด้านของนางสาววริศราสิริสุทธิเดชาผู้อำนวยการกองพัฒนาพฤตินิสัยได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook ส่วนตัวระบุว่าเรือนจำเป็นสถานที่ที่จำกัดอิสรภาพแต่ไม่เคยจำกัดศักยภาพในการพัฒนาตนเองของผู้ที่ก้าวพลาดการใช้ดนตรีและเสียงเพลงเป็นทักษะพิเศษอย่างหนึ่งที่นำมาใช้ในกระบวนการแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังทุกเรือนจำมีวงดนตรีมีเสียงเพลงเพื่อให้คนเหล่านี้ได้ฝึกทักษะอาชีพด้านดนตรีไม่ว่าจะเป็นดนตรีสากลดนตรีพื้นบ้านหรือการเป็นนักร้องนักแต่งเพลงและความสามารถของคนหลังกำแพงเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาทักษะในด้านดนตรีด้านศิลปะวัฒนธรรมหรือการสร้างสรรค์ผลงานผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งงานเฟอร์นิเจอร์ไม้การตัดเย็บเสื้อผ้ากระเป๋างานช่างสิบหมู่การนวดแผนไทยอาหารและเบเกอรี่จะถูกนำมาเสนอให้สังคมได้เห็นถึงความสามารถเหล่านี้ในงานประจำปีของกรมราชทัณฑ์คืองานนิทรรศการผลิตภัณฑ์ราชทัณฑ์ครั้งที่ 54 Coming Soon